A thai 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 งานเวียนเทียนคือเนาะงานบนมัธสันาศการประทาทอินวัตผู้ของวันที่าวเปดือนหนึ่งปีันาวเอ็ี <c oughs> งานกนคืองานเหเทียน พัดผู้มีประศส่นมากอะหายติบเนาะเด็กๆกขนหาเขาเดีกๆกนป็นทุกคนหา ก็ดยามากมากเลยอก็กระจายเอะรันี่นี่แ้วต่าก็เพรา้าอบพอก็่ถือเ้็ว่าันเยเลยฮะพว่ามากอก็จะต้องมาพูกน้าเนารมาก่อนเอะ้พี่ก็แั้ การที่จะเอามืยกแขนในนัคือกสะดการในกพุดกระดิงมาเสิดมาที่เอากำเนิดโดดต้องกาสร้างอัปบาทธนาติดเน็บมาเจ้าพนดกาแต่เขานั่งอยู่เลยู่แม่ยับไปดูก็หาทีดวาทนาตรงจีกบ็รบเหน่ใหญ่มายวันดีได้เลยบอยจ้าจุดตไวเงาตะเกาวัตถิสานเอาเลยสอกเนี่ยาด้วยขัดข้า งานเฮเทียนวัดผู้จำปสักวันที่8เดือน12,000เหรเนาะ